อุตสาหกรรมปิโตรเคมีในประเทศไทย เริ่มต้นเมื่อประมาณ ห้าสิบ กว่าปีที่ผ่านมา ซึ่งในเวลานั้นอุตสาหกรรมเกือบทั้งหมดพึ่งพาการนำเข้า จนกระทั่งในปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ อุตสาหกรรมแขนงหนึ่งได้ก่อตัวขึ้น ด้วยผลจากการค้นพบแก๊สธรรมชาติในอ่าวไทย กากของเสียจากแก๊สธรรมชาติ ขับเคลื่อนให้เกิดอุตสาหกรรมปิโตรเคมีขึ้น ทำให้ไทยเลิกพึ่งพาการนำเข้าอีกต่อไป และใน ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมา ไทยกลายเป็นผู้นำในการส่งออกผลิตภัณฑ์ต้นน้ำ อันได้แก่ ปิโตรเคมีคอล โพลิเมอร์ และพลาสติก ส่งผลให้ประเทศไทยดึงดูดนักลงทุนทั้งในและนอกต่างประเทศ ไทยจะยังคงสามารถรักษาตลาดของอุตสาหกรรมปิโตรเคมีในตลาดเอเชียและตลาดโลกไว้ได้หรือไม่ หลังจากเข้าสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนอย่างเต็มตัว
อุตสาหกรรมปิโตรเคมีในบ้านเราเนี่ย ถือว่าเป็นอุตสาหกรรมที่มีความโดดเด่นอุตสาหกรรมหนึ่งนะครับ ของประเทศไทยแล้วก็ในภูมิภาคนี้ในเรื่องของการที่เราจะสามารถ ขยาย อุตสาหกรรมปิโตรเคมีนะครับไปในภูมิภาคได้อีกมากนะครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ AEC Alert โค้งสุดท้ายสู่ประชาคมอาเซียนกับดิฉัน ดรอริศรากันทรเจริญค่ะ อุตสาหกรรมปิโตรเคมีถือเป็นอุตสาหกรรมต้นน้ำนะคะ ที่นำวัตถุดิบที่เกิดขึ้นจากการกลั่นปิโตรเลียม ไปผลิตต่อเนื่องก่อให้เกิดอุตสาหกรรมอื่นๆ อีกมากมาย ยกตัวอย่างเช่น อุตสาหกรรมเม็ดพลาสติกใยสังเคราะห์ ยางสังเคราะห์ สารเคลือบผิว รวมไปทั้งสารเคมีต่างๆ ค่ะ เรียกว่าเป็นวัตถุดิบพื้นฐานในการผลิตเครื่องอุปโภคบริโภค อุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ รวมไปถึงสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ค่ะ ที่ทำให้ชีวิตของมนุษย์มีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น และเมื่อเราเข้าสู่ เอ อี ซี จะเกิดผลอย่างไรต่ออุตสาหกรรมปิโตรเคมีในไทย วันนี้เราจะได้พูดคุยกันค่ะ แต่ก่อนอื่นเราจะไปอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันก่อน กับกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ในช่วง เอ อี ซี อัปเดตค่ะ
ครับความคืบหน้าในการดำเนินโครงการ Self Certification ที่ว่าเนี่ยนะครับกรมค้าต่างประเทศก็ได้มีการ สัมมนานะครับเข้าไปพูดคุยในกลุ่มธุรกิจต่างๆนะฮะที่ใช้ การค้าระหว่างประเทศกันอยู่เนี่ยนะครับให้ทราบที่มาที่ไปวิธีการในการที่จะรับรองถิ่นกำเนิดสินค้าด้วยตนเองนะครับ มีเจ้าหน้าที่เนี่ยนะฮะเป็นพี่เลี้ยงแนะนำมาตลอดนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะก็ได้รับผลสำเร็จเป็นที่น่าพอใจนะครับหลายฝ่ายก็มีความเข้าใจใน วิธีการและก็ ขั้นตอนในการดำเนินงานนะครับแล้วประโยชน์ที่จะได้รับมากขึ้นนะครับนอกจากนั้นเนี่ยกรมค้าต่างประเทศยังเป็นสื่อกลางระหว่างประเทศต่างๆที่เข้าร่วมโครงการนำร่องนี้นะครับเรามี Pilot Project ในการนำร่อง ก็จะร่วมมือกันนะครับกับเจ้าหน้าที่ระหว่างเจ้าหน้าที่แก้ไขปัญหาเบื้องต้นนะครับวิธีการนะฮะอันนี้เป็นเรื่องของผู้ส่งออกเนี่ยจะต้องมีคุณสมบัตินะฮะที่เหมาะสมอันนี้อันนี้เนี่ยนะฮะจะต้องมานั่งคุยกันว่าตรงไหนที่จะต้องรับการแก้ไขหรือว่าปรับปรุงนะฮะ โครงการนำร่องเนี่ยเป็นโครงการที่สำคัญนะครับเนื่องจากว่าเราจะได้เรียนรู้ว่าปัญหาอุปสรรคมันเกิดขึ้นจากอะไรปัจจุบันเนี่ยมีประเทศที่เข้าร่วมโครงการนำร่องเนี่ยก็คือไทยนะครับมาเลสิงคโปร์นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยในในในเขต เฟสที่สองเนี่ยเราก็จะมีฟิลิปปินส์เข้ามาด้วยนะฮะก็หลายๆประเทศตื่นตัวครับรวมทั้งบรูไนด้วยนะฮะ สำหรับจำนวนผู้ส่งออกนะฮะที่มา ร่วมโครงการมาขึ้นทะเบียนตอนนี้นะครับของไทยในประมาณเจ็ดสิบรายนะครับก็เทียบกับมาเลเซียมาเลเซียเขาก็ตื่นตัวมากมาเลเซียประมาณร้อยรายหลายๆประเทศเขาก็ตื่นตัวนะครับเพราะเขาเห็นเห็นว่าประโยชน์ เนี่ยมันมีมากนะครับแทนที่จะต้องไปเข้าคิวแทนที่จะต้องไปผ่านขั้นตอน ต่างๆนะครับอันไหนที่เป็นรูทีนเนี่ยเราต้องพยายามตัดออกไปแล้วก็ลัดขั้นตอนนะครับเพื่อให้มีการหล่อลื่นในทางการค้า มีความอำนวยความสะดวกให้กับ ผู้ส่งออกนะผู้ผลิตแต่ละประเทศมากขึ้น ผู้ส่งออกหรือว่าผู้ผลิตเนี่ยมาติดต่อกรมค้าต่างประเทศได้ถ้าต้องการทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับที่สายด่วนหนึ่งสามแปดห้านะฮะหรือสำนักบริหารการนำเข้านะที่กรมการค้าต่างประเทศได้ทุกเวลาเวลาราชการนะครับ
พี ที ที Global Chemical แกนนำด้านธุรกิจเคมีภัณฑ์ของกลุ่มปตท ผู้ผลิตผลิตภัณฑ์โอเลฟินและอะโรเมติกชั้นนำในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก เรายังคงมุ่งมั่นสร้างสรรค์คุณภาพชีวิตด้วยนวัตกรรมความหลากหลายของเคมีภัณฑ์เพื่อประโยชน์ในการดำเนินชีวิตตั้งแต่เช้าจรดเย็น พี ที ที Global Chemical หนึ่งในผู้นำด้านธุรกิจเคมีภัณฑ์เพื่อสร้างสรรค์คุณภาพชีวิต
เราเห็นอะไรใน เอส เอ็ม อี ที่ไทยพาณิชย์เราเห็นความมุ่งมั่นทุ่มเท เราเห็นคลื่นลูกใหม่ที่มีพลัง ผลักดันธุรกิจให้เติบโต จากฝันสู่ความสำเร็จกล้าคิดก็กล้าให้ เอส ซี บี เอส เอ็ม อี ครั้งแรกไม่มีขอบเขต
ผสานที่สุดแห่งเทคโนโลยีกับบริการที่ดีที่สุดจากการบินไทย สัมผัสประสบการณ์เหนือระดับในทุกเที่ยวบิน ไม่ว่าจะใกล้หรือไกล การบินไทยรักคุณเท่าฟ้า
เพราะเราต่างมีใครบางคนรออยู่ที่บ้าน หน้าที่ของคนขับรถ จึงต้องนำพาทุกชีวิตให้กลับไปพบคนที่รักอย่างปลอดภัย มาช่วยกันลดอุบัติเหตุบนถนนให้เป็นศูนย์
ปิโตรเคมีเป็นสารประกอบไฮโดรคาร์บอนค่ะที่ได้จากการแปรสภาพผลิตภัณฑ์น้ำมันหรือก๊าซธรรมชาติโดยผ่านกระบวนการต่างๆของโรงกลั่นน้ำมันหรือโรงแยกก๊าซธรรมชาติก่อนจะนำมาใช้เป็นวัตถุดิบในอุตสาหกรรมปิโตรเคมีเพื่อผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆที่อยู่รอบตัวเราอย่างเช่นสบู่ผงซักฟอกทินเนอร์พลาสติกขวดใส่อาหารถุงใส่อาหารหรือแม้แต่สีทาบ้านค่ะเรียกว่าเป็นต้นกำเนิดของผลิตภัณฑ์ต่างๆที่อยู่รอบตัวเรารวมไปถึงน้ำมันแก๊สโซฮอล์ด้วยค่ะพลังงานทางเลือกที่กำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเนื่องจากเป็นพลังงานที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมน้ำมันแก๊สโซฮอล์ก็คือน้ำมันเชื้อเพลิงสำหรับรถยนต์ค่ะเกิดจากการผสมกันระหว่างน้ำมันเบนซินและแอลกอฮอล์โดยแอลกอฮอล์ที่นำมาผสมนั้นก็ได้มาจากวัตถุดิบธรรมชาติอย่างเช่นอ้อยกากน้ำตาลมันสำปะหลังซึ่งเราสามารถจะปลูกใหม่ทดแทนได้ภายในเวลาอันสั้นค่ะ
กากน้ำตาลนี้เป็นผลผลิตจากอุตสาหกรรมน้ำตาล ซึ่งเป็นของเหลือที่ไม่สามารถผลิตเป็นน้ำตาลได้ เราก็นำกากน้ำตาลมาผลิตเป็นเอทานอล เอทานอล เก้าสิบห้า กำลังผลิตของเรานี้เราแบ่งออกมาทำเป็นเอทานอล เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นเอทานอลเชื้อเพลิง แล้วเราขายให้บริษัทที่ผลิตน้ำมันแก๊สโซฮอลเอาไปผสมน้ำมันเบนซิน เป็นแก๊สโซฮอล เก้าสิบห้า หรือ เก้าสิบเอ็ด หรือ อี สิบ อี ยี่สิบ ปัจจุบันการผลิตเอทานอลสามารถใช้วัตถุดิบอย่างอื่นได้ด้วย เช่น มันสำปะหลัง ข้าวโพด อ้อย ของเราปัจจุบันใช้เฉพาะกากน้ำตาลเป็นการผลิตที่ตะวันออกเคมีคอลเนี่ยนะครับ เราผลิตเอทานอล เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บริสุทธิ์ ซึ่งไม่มีสารปนเปื้อนสำหรับ export เช่นไปยังประเทศญี่ปุ่น เกาหลี ไต้หวัน หรือฟิลิปปินส์ ประเทศเหล่านั้นนำไปผลิตเป็นเคมีภัณฑ์ ประเทศไทยเราเป็นประเทศที่ import น้ำมันมาใช้เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเรามีแอลกอฮอล์มาเป็นเชื้อเพลิง นั่นหมายความว่าเราก็สามารถลดการใช้จ่ายในการซื้อน้ำมันต่างประเทศมาใช้ได้ แนวโน้มต่อไปข้างหน้า รัฐบาลกำลังส่งเสริมก็จะทำให้เรามีเอทานอลมากขึ้น เพราะเรามีวัตถุดิบพร้อมทุกอย่าง เช่นมันสำปะหลัง กากน้ำตาล อ้อย แม้แต่ข้าวโพด เราก็สามารถนำมาผลิตได้ กระทรวงพลังงานได้ออกใบอนุญาตให้เอกชนผลิตเอทานอลได้ สี่สิบเจ็ด แห่ง ปัจจุบันมีโรงงานผลิตอยู่ ยี่สิบเอ็ด โรงงาน ซึ่งสามารถผลิตได้วันหนึ่งประมาณ สามจุดเก้า ล้านลิตรต่อวัน แล้วถ้าหากทุกโรงงานที่ได้รับอนุญาตไปสามารถผลิตได้ครบ ก็จะสามารถผลิตได้ประมาณ สิบสอง ล้านลิตรต่อวัน ปัจจุบันความต้องการที่ใช้ในประเทศอยู่ประมาณ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดห้า ล้านลิตรต่อวัน ผมเชื่อมั่นว่าประเทศเราก็จะใช้แก๊สโซฮอล์มากขึ้น นั่นหมายความว่าจะทำให้เราเป็นประเทศที่ใช้แก๊สโซฮอล์ซึ่งเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมได้มากขึ้น นอกจากนี้เป็นการส่งเสริมให้เกษตรกรให้มีรายได้เพิ่มขึ้น
นะครับก็ต้องบอกว่าอุตสาหกรรมพลาสติกมีโอกาสอย่างมากใน เอ อี ซี เนื่องจากว่าสินค้าของพลาสติกเนี่ยเป็นสินค้าที่เรียกว่าเป็นสินค้า commodity เป็นเครื่องใช้ไม้สอยต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเรามีทุกกลุ่มตลาดนะครับเพราะฉะนั้นการเปิดประเทศเนี่ยเป็นโอกาสให้ผู้ประกอบการไทยสามารถที่จะส่งออกสินค้าอุปโภคบริโภคไปใน เอ อี ซี มากขึ้น ซี แอล เอ็ม บี นะครับ กัมพูชานะครับเมียนมานะครับหรือว่าเวียดนามประเทศเหล่านี้เนี่ยเมื่อเปิดประเทศเนี่ยยังไงก็ตามก็ต้องมีการ import ผลิตภัณฑ์พลาสติกเข้าไปใช้นะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราเองเราก็มีความได้เปรียบในการที่จะส่งออกไปในประเทศต่างๆเหล่านี้แล้วประเทศเหล่านี้เนี่ยก็กำลังมีการเจริญเติบโตจากการเปิดเศรษฐกิจมากขึ้นซึ่งทำให้อุตสาหกรรมพลาสติกไทยเนี่ยเป็นโอกาสที่เราเริ่มมีการส่งออกไปรวมไปถึงการลงทุนในประเทศเหล่านี้มากขึ้นเรื่อยๆเป็นสิ่งที่อยากจะให้ผู้ประกอบการไทยนะครับตื่นตัวในการพัฒนาตัวเองนะครับพร้อมรับกับการแข่งขันในการที่จะฉกฉวยโอกาสที่กำลังจะก้าวเข้ามาจากจากการเปิดเสรีของประชาคมอาเซียนครับ
พี ที ที Global Chemical แกนนำด้านธุรกิจเคมีภัณฑ์ของกลุ่มปตท ผู้ผลิตผลิตภัณฑ์โอเลฟินและอะโรเมติกชั้นนำในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก เรายังคงมุ่งมั่นสร้างสรรค์คุณภาพชีวิตด้วยนวัตกรรมความหลากหลายของเคมีภัณฑ์เพื่อประโยชน์ในการดำเนินชีวิตตั้งแต่เช้าจรดเย็น พี ที ที Global Chemical หนึ่งในผู้นำด้านธุรกิจเคมีภัณฑ์เพื่อสร้างสรรค์คุณภาพชีวิต
เราเห็นอะไรใน เอส เอ็ม อี ที่ไทยพาณิชย์เราเห็นความมุ่งมั่นทุ่มเท เราเห็นคลื่นลูกใหม่ที่มีพลังผลักดันธุรกิจให้เติบโต จากฝันสู่ความสำเร็จกล้าคิดก็กล้าให้ เอส ซี บี เอส เอ็ม อี ครั้งแรกไม่มีขอบเขต
รองเท้าคู่นั้นนะเซลหกสิบเปอร์เซ็นต์พันกว่าบาทเองแต่ฉันว่าต้องรีบไปนะไม่งั้นเดี๋ยวมันหมดอ่ะ ใช่เจอกันรีบมานะ เฮ้ย
การช่วยชีวิตคนง่ายนิดเดียว ร่วมบริจาคเพื่อสถาบันการแพทย์สยามินทราธิราชเพื่อคนไทยทุกคน ศิริราชเก้ามงคล
เพราะเราต่างมีใครบางคนรออยู่ที่บ้าน หน้าที่ของคนขับรถ จึงต้องนำพาทุกชีวิตให้กลับไปพบคนที่รักอย่างปลอดภัย มาช่วยกันลดอุบัติเหตุบนถนนให้เป็นศูนย์
อย่างที่ทราบกันนะคะว่าอุตสาหกรรมปิโตรเคมีเป็นอุตสาหกรรมที่ต่อเนื่องไปถึงอุตสาหกรรมอื่นๆอีกมากมาย เป็นอุตสาหกรรมที่มีมูลค่ามหาศาล มีการแข่งขันกันสูงทั้งในระดับประเทศและนานาประเทศค่ะ สถานการณ์ของอุตสาหกรรมปิโตรเคมีจะเป็นอย่างไร เมื่อเราต้องเข้าสู่ประชาคมอาเซียน เรามีจุดอ่อนจุดแข็งอย่างไร รวมทั้งการแข่งขันกันระหว่างประเทศสมาชิกจะเป็นอย่างไร วันนี้จะได้ทราบคำตอบค่ะ จากคุณอนนท์สิริแสงทักษิณ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชน จะมาไขข้อข้องใจให้กับเราในช่วง AEC Guru ค่ะ
คือถ้าพูดถึงสถานการณ์และก็ภาพรวมนะครับของอุตสาหกรรมปิโตรเคมีในบ้านเราเนี่ย ก็ยังเรียกว่าบ้านเรานี่โชคดีนะครับ เศรษฐกิจนี่ก็ยังมีการเติบโตนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับในภูมิภาคเองเนี่ยก็มีการขยายตัวอย่างต่อเนื่องนะครับอันนี้ก็เป็นผลดีนะครับก็จะเห็นว่า เราสามารถที่จะ ผลิตแล้วก็จำหน่ายนะครับผลิตภัณฑ์จำหน่ายในประเทศนะครับแล้วก็ส่งออก แล้วก็เรามีการเดินนะครับกำลังผลิตนะครับของทั้งโรงกลั่น แล้วก็ทางปิโตรเคมีเนี่ย เต็มกำลังผลิตนะครับ ในปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็ในปีนี้ก็เช่นกันนะครับก็จะเห็นว่าตลาดเนี่ยมีแนวโน้มที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ยังเชื่อว่าจะดีต่อเนื่องไปนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยในภูมิภาคของอาเซียนแล้วก็ในเอเชีย อุตสาหกรรมปิโตรเคมีในบ้านเราเนี่ย ถือว่าเป็นอุตสาหกรรมที่มีความโดดเด่นอุตสาหกรรมหนึ่งนะครับ ของประเทศไทยแล้วก็ในภูมิภาคนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย บริษัท พี ที ที Global Chemical ของเรานะครับซึ่งหลังจากที่ได้มีการควบรวมเมื่อปีที่แล้วนะครับเราสามารถ ที่จะบอกได้ว่านะครับบริษัทเราเนี่ยมี โรงงาน ปิโตรเคมีนะครับแล้วก็กลั่นนะครับที่มีกำลังผลิต สูงที่สุดในภูมิภาคนี้นะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นโรงงานที่มีความทันสมัยนะครับจะเห็นว่าการพัฒนาในเรื่องของอุตสาหกรรมปิโตรเคมีในบ้านเราเนี่ยได้มีการพัฒนา อย่างเป็นระบบนะครับแล้วก็เป็นอุตสาหกรรมที่เรียกว่า มีความทันสมัยเมื่อเปรียบเทียบ กับอุตสาหกรรมปิโตรเคมีนะครับในภูมิภาคอื่นๆนะครับก็จะเห็นว่า มีทั้งความหลากหลายในเรื่องผลิตภัณฑ์นะครับแล้วก็มี ความได้เปรียบนะครับในเรื่องของวัตถุดิบนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือก๊าซธรรมชาติที่มาจากในอ่าวไทยของเรา นะครับแล้วก็ยังจะเห็นได้ว่าอุตสาหกรรมนั้นเนี่ย ได้มีการ วางนะครับอย่างเป็นระบบนะครับอยู่ในพื้นที่ของมาบตาพุด ซึ่งเป็นความสำคัญอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าอุตสาหกรรมปิโตรเคมีเนี่ยอาจจะเห็นว่ามันเป็นอุตสาหกรรมที่มีสายการผลิตยาวแล้วก็ต่อเนื่องกันเพราะฉะนั้นถ้าสามารถที่จะ วางผังของอุตสาหกรรมทั้งหมดเนี่ยให้อยู่ในที่เดียวกันก็จะทำให้เกิดความได้เปรียบนะครับที่จะสามารถส่งผลิตภัณฑ์เป็นต่อเป็นทอดไปนะครับให้กับผลิตภัณฑ์ปลายน้ำนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของขนาดนะครับซึ่ง เป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งนะครับเพราะว่า ขนาดของอุตสาหกรรมนะครับจะมีความสำคัญต่อเรื่องของ ต้นทุนก็เป็นปัจจัยที่ทำให้เราเนี่ยมีความได้เปรียบนะครับเมื่อเทียบกับปิโตรเคมีอื่นๆทั่วโลกนะครับ คือถ้าถ้ามองในกลุ่มประเทศอาเซียนด้วยกันนะครับ ยังมองเห็นโอกาสในเรื่องของการที่เราจะสามารถ ขยาย อุตสาหกรรมปิโตรเคมีนะครับไปในภูมิภาคได้อีกมากนะครับ ก็จะเห็นว่าถ้า เราดูเรื่องของการบริโภคนะครับในเรื่องผลิตภัณฑ์ปิโตรเคมีนะครับในหลายประเทศนะครับในประเทศสมาชิกของอาเซียนเองเนี่ย ก็ยังมีการบริโภคอยู่ในระดับต่ำนะครับเพราะฉะนั้น ยังเห็นศักยภาพนะครับว่า ตลาดยังสามารถขยายแล้วก็เติบโตได้อีกมากนะครับ จะเห็นว่ากำลังซื้อ นะครับก็เริ่มดีขึ้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกำลังซื้อจาก คนที่มีรายได้ ชั้นกลางนะครับที่ มีกำลังที่จะเข้ามาจับจ่ายใช้สอยนะครับซึ่ง อันนี้เองก็เป็น ศักยภาพอันหนึ่งที่เรามองเห็นโอกาสนะครับในเรื่องของการที่จะขยายอุตสาหกรรมปิโตรเคมีเนี่ยไปในประเทศเพื่อนบ้านนะครับ การแข่งขันนะครับก็จะเห็นว่า ในกลุ่มประเทศอาเซียนเองเนี่ย ผู้ที่ ผลิตแล้วก็ส่งออก นะครับผลิตภัณฑ์ปิโตรเคมีเนี่ย มีอยู่ไม่กี่ประเทศนะครับหลักๆก็จะมีประเทศไทยมาเลเซียแล้วก็สิงคโปร์ นะครับนอกนั้นจะเป็นประเทศที่นำเข้านะครับเป็นหลักนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยอินโดนีเซีย นะครับแล้วก็เวียดนามนะครับ สำหรับประเทศที่อยู่ใน ภูมิภาคนะครับในอินโดจีนนะครับอย่างเช่นเขมรลาวพม่า นะครับก็ยังมีความต้องการใช้อยู่มากนะครับแล้วก็ ยัง ไม่ได้มีการผลิตนะครับปิโตรเคมี นะครับในประเทศเหล่านั้นนะครับยังคงจะต้องมีการนำเข้านะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยจากประเทศไทยเป็นหลักนะครับทาง พี ที ที Global Chemical เองนะครับก็ได้มีการขยายการลงทุนนะครับไปในประเทศสมาชิกอย่างเช่น มาเลเซียนะครับเราได้ไปร่วม ลงทุนนะครับกับบริษัทน้ำมันแห่งชาติคือ Petronas เช่นเดียวกันนะครับในอินโดนีเซีย ถือว่าอินโดนีเซียนี่เป็นตลาดใหญ่นะครับประเทศนี้ก็ยังนำเข้านะครับผลิตภัณฑ์ปิโตรเคมี อยู่เกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นโอกาสนะครับอันนี้ก็ก็เป็นสถานการณ์ที่จะเห็นโอกาสของการก้าวออกไปลงทุนในต่างประเทศของบริษัทไทยในเรื่องของการที่จะแสวงหาพันธมิตรนะครับที่มีเทคโนโลยีที่จะสามารถผลิตผลิตภัณฑ์นะครับที่มีคุณภาพชั้นสูงนะมาทดแทนผลิตภัณฑ์ปัจจุบันนะครับที่จะทำให้เราสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มนะครับให้กับผลิตภัณฑ์ของเราได้ต่อเนื่องไปเพราะฉะนั้นเรื่องนวัตกรรมเองเรื่องของงานวิจัยต่างๆจะเป็นหัวใจสำคัญต่อเนื่องไปนะครับ
อุตสาหกรรมปิโตรเคมีที่อาจจะฟังดูเป็นอุตสาหกรรมที่ไกลตัว แต่ความจริงแล้วผลผลิตที่ได้จากอุตสาหกรรมนี้กลับเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเราอย่างแยกไม่ออกเลยค่ะ และถ้าอุตสาหกรรมปิโตรเคมีของไทย สามารถจะเติบโตได้อย่างมั่นคงทั้งในตลาดอาเซียนและในตลาดโลก ก็คงจะดีไม่น้อยนะคะ และวันนี้เวลาของรายการ AEC Alert โค้งสุดท้ายสู่ประชาคมอาเซียนหมดลงแล้วค่ะ สัปดาห์หน้ากลับมาติดตามประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับ AEC กันใหม่ในเวลาเดียวกันนี้นะคะ เราจะทิ้งท้ายกันด้วย AEC Tips ค่ะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้เราก็มาพูดถึงอุตสาหกรรมปิโตรเคมีในอาเซียนกันไปแล้วนะครับ อุตสาหกรรมนี้เป็นอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ลงทุนมากนะครับ และที่สำคัญก็คือมันต้องอยู่ใกล้กับแหล่งทรัพยากรนะครับ เราพบว่าในอาเซียนเองนะครับ ประเทศซึ่งยังมีแหล่งทรัพยากรน้ำมันดิบ แล้วก็ก๊าซธรรมชาติ อยู่อย่างอุดมสมบูรณ์ในระดับหนึ่งเลยนะครับ ก็คือมาเลเซีย เวียดนาม แล้วก็อินโดนีเซียนะครับ นั่นทำให้ในปัจจุบันนี้ ผู้ประกอบการอุตสาหกรรมปิโตรเคมีหลาย ๆ ท่านก็เริ่มออกไปลงทุนที่อินโดนีเซียแล้วก็ที่เวียดนามกันแล้วนะครับ โดยบริเวณอีกบริเวณหนึ่งซึ่งน่าจะเป็นวัตถุดิบตั้งต้นได้ แล้วก็เป็นแหล่งใหญ่มากแต่ปัจจุบันนี้ยังมีเหตุการณ์ความไม่สงบอยู่ ก็เลยยังทำให้ยังไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้เต็มที่ส่วนหนึ่งก็คือพื้นที่ทับซ้อนไทยกับเขมรนะครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือที่ทะเลจีนใต้นะครับ ซึ่งเชื่อว่าในอนาคตถ้าอาเซียนสามารถจะสร้างความปรองดองระหว่างกันขึ้นมาได้แล้วเนี่ยก็จะนำวัตถุดิบเหล่านี้มาใช้เป็นประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ ในขณะที่ประเทศเวียดนามนะครับ ตอนนี้อย่างเช่นเครือซีเมนต์ไทย สยามซีเมนต์กรุ๊ปก็ออกไปลงทุนที่บริเวณที่เรียกว่าลองซอนไอแลนด์นะครับ อยู่ใกล้ๆกับโฮจิมินห์ซิตี้ทางตอนใต้ของเวียดนามนะครับ โครงการของเครือซีเมนต์ไทยเนี่ยจะมีขนาดใหญ่ถึงมูลค่าโครงการ หนึ่งแสนสี่หมื่น ล้านบาทนะครับทำอุตสาหกรรมปิโตรเคมีอย่างเดียวนะครับ เครือปตทเองก็เตรียมตัวจะไปลงทุนในเวียดนามด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แต่การลงทุนในเวียดนามก็ยังมีข้อจำกัดบางประการอยู่นะครับ ยกตัวอย่างเช่นกฎระเบียบในเวียดนามค่อนข้างจะเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ ในขณะเดียวกัน ระบบโครงสร้างพื้นฐานในเวียดนามก็ยังมีปัญหาอยู่บ้างนะครับ โดยเฉพาะการเชื่อมโยงทางตอนเหนือแล้วก็ตอนใต้ของประเทศนะครับ แต่อย่างไรก็ตามอาเซียนก็ยังถือเป็นอนาคตทางการลงทุนของอุตสาหกรรมปิโตรเคมีอยู่ดีนะครับ เพราะจะเป็นส่วนเติมเต็มของประเทศไทยในอุตสาหกรรมนี้ครับ